สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่รายการ NBT มีประเด็นค่ะวันนี้อยู่กับณัฐฐาแก้วการสุขพรหมนะคะทักทายคุณผู้ชมค่ะที่กำลังรับชมผ่านทางโทรทัศน์ช่อง สิบเอ็ด NBT ภาคใต้รวมไปถึงคุณผู้ชมที่กำลังรับชมผ่านเพจ NBT สงขลากันด้วยค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะรายการ NBT มีประเด็นของเราเนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปติดตามคดีอาชญากรรมหรือเรียกง่ายๆว่าเป็นคดีที่เป็นภัยต่อสังคมนะคะต้องบอกว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะเรื่องราวเนี่ยเกิดขึ้นโดยที่มีเยาวชนนะคะคุณผู้ชมจำนวน ห้า รายค่ะได้ถูกกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยมารุมทำร้ายโดยใช้อาวุธมีดบาดเจ็บสาหัสค่ะต้องบอกว่าเกิดขึ้นในหลายพื้นที่นะคะทั้งในสภ.บางกล่ำสภ.คอหงสภ.หาดใหญ่แล้วก็สภ.เมืองสงขลาค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกว่าผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยไม่รู้จักกับผู้ก่อเหตุนะคะสุดท้ายแล้วเรื่องราวนี้จะจบลงที่ตรงไหนเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วจะสามารถที่จะติดตามตัวคนร้ายเนี่ยมาดำเนินคดีตามกฎหมายครบทั้งหมดหรือไม่เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดคุยกันค่ะช่วงนี้นะคะเรามาติดตามข่าวสารในเรื่องของการแก้หนี้กันก่อนค่ะโดยนายอนุทินนะคะก็ได้หารือกับสมาคมธนาคารไทยเร่งแก้หนี้เพิ่มสภาพคล่อง เอส เอ็ม อี ฟื้นการเป็นผู้นำเศรษฐกิจภูมิภาคค่ะ เพื่อเป็นการเตรียมพร้อมเดินหน้าแก้ปัญหาเศรษฐกิจนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมด้วยทีมคณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจได้พบหารือกับนายพยงศรีวานิชประธานสมาคมธนาคารไทยเพื่อหารือในหัวข้อฝ่าวิกฤตพลิกอนาคตเศรษฐกิจไทยด้วยพลวัตใหม่โดยได้หารือถึงความร่วมมือในการแก้ปัญหาหนี้สินประชาชนหนี้ เอส เอ็ม อี และหนี้ครัวเรือนซึ่งได้มีการขอความร่วมมือสมาคมธนาคารไทยในการผ่อนปรนหรือเร่งเสริมสภาพคล่องแก่ เอส เอ็ม อี ที่ยังมีศักยภาพในขณะที่ผู้ประกอบการเองค่ะจะต้องพัฒนาศักยภาพเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าต้องดีขึ้นต้นทุนต้องต่ำลงและรัฐบาลจะช่วยเหลือในการเพิ่มช่องทางการตลาดไม่ยึดติดกับตลาดเดิมๆเพื่อให้สามารถแข่งขันกับตลาดโลกที่มีการพัฒนาไปอย่างมากได้และขณะนี้ค่ะยังต้องสู้และก็แข่งขันกับภูมิภาคด้วยจึงต้องเร่งพัฒนาศักยภาพของประเทศให้สามารถกลับมาเป็นผู้นำทางเศรษฐกิจในภูมิภาคอาเซียนอีกครั้งและก็มั่นใจนะคะว่าทีมเศรษฐกิจและสมาคมธนาคารไทยจะนำการหารือครั้งนี้ไปสู่การปฏิบัติให้เร็วที่สุดค่ะ มาดูในเรื่องของการเตือนภัยกันบ้างนะคะต้องบอกว่าปภ.ค่ะเขามีการยกระดับนะคะระบบการแจ้งเตือนภัยของประเทศไทยรวดเร็วแม่นยำเข้าถึงประชาชนทุกช่องทางค่ะ สถานการณ์ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะในระยะนี้ค่ะรัฐบาลก็ได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาระบบแจ้งเตือนภัยของประเทศโดย T-Alert ค่ะของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยจัดทำขึ้นจากความร่วมมือของทุกภาคส่วนรวมถึงผู้ให้บริการเครือข่ายมือถือนะคะ เอ ไอ เอส ทู และ เอ็น ที เพื่อยกระดับการแจ้งเตือนภัยให้มีมาตรฐานรวดเร็วและครอบคลุมระบบนี้ค่ะทำหน้าที่เชื่อมโยงการทำงานจากส่วนกลางถึงพื้นที่ใช้ทั้งสัญญาณโทรศัพท์มือถือหอเตือนภัยเครื่องรับสัญญาณและกลไกท้องถิ่นเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงได้รับข้อมูลอย่างครบถ้วนและก็ทันท่วงทีค่ะโดยครอบคลุมภัยพิบัติ แปด ประเภทนะคะได้แก่แผ่นดินไหวสึนามิ วาตภัย อุทกภัย ดินโคลนถล่ม ภัยหนาว ภัยจาก พี เอ็ม สองจุดห้า และเหตุรุนแรงในพื้นที่สาธารณะ อีกทั้งเร่งจัดทำมาตรฐานเพิ่มเติมอีก หก ประเภทภัยค่ะ คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อค่ะ
การกลับมาของการแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพจากวรรณกรรมเรื่องรามเกียรติ์ตอนสัตยาพาลีวานรผู้กล้าหาญจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาสู่การแสดงโขนสุดยิ่งใหญ่โดยมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพวันที่ หก พฤศจิกายนถึง แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเปิดให้จองบัตรได้แล้ววันนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์
กลับมาในช่วงที่สองของรายการ NBT มีประเด็นค่ะคุณผู้ชม อย่างที่บอกไปในช่วงแรกนะคะ เราจะมาพูดคุยในเรื่องของคดีในพื้นที่จังหวัดสงขลา อย่างที่บอกค่ะ เยาวชนโดนวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งค่ะ ใช้อาวุธมีดรุมทำร้าย บาดเจ็บสาหัส ทั้งที่ไม่รู้จักกันมาก่อน เรื่องราวนี้จะเป็นไปอย่างไรค่ะ วันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากว่าที่ร้อยตรีชัชวาลบำรุงวงศ์หรือว่าทนายชัดค่ะ ซึ่งเป็นประธานกลุ่มทนายใจดีนะคะ วันนี้เนี่ยจะมาร่วมพูดคุยกับเรา วันนี้ได้อยู่กับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทนายชัดนะคะติดตามคดีนี้ตั้งแต่เริ่มต้นเลย
ครับ ใช่ครับ
ณ ตอนนี้อยากให้ทนายเล่าในเรื่องของรายละเอียดของคดีนี้ที่เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งหน่อยค่ะ
ก็ผมผมได้รับทราบเรื่องมาประมาณสักช่วงต้นเดือนกันยาละว่ามันมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็
ค่ะ
มีผู้ปกครองนะครับซึ่งน่าจะได้เบอร์โทรศัพท์มาจากสื่อมวลชนนะครับ
ค่ะ
ก็ได้ติดต่อมาว่าขอขอความช่วยเหลือ นิดนึงนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้เกรงว่า มีการแจ้งความแล้วยังไม่มีการดำเนินการอะไรนะครับแล้วคดีล่าช้าแล้ว มี เกรงกลัวอิทธิพลอะไรเงี้ยเขาก็เลยติดต่อมา พอมาสักพักหนึ่งน่าจะเป็นช่วงประมาณสักวันที่ สิบห้า สิบหกเนี่ยก็ มีการนำเสนอข่าว เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับต่อสื่อมวลชน
ค่ะ
ก็ทำให้มีผู้เสียหายอีกหลายรายนะครับทั้งหมดจริงๆมีผู้เสียหายทั้งหมด เกือบสิบรายเกือบสิบรายนะครับเกือบสิบรายครับก็มีการแจ้งความแล้วนะครับ
เกือบสิบเลยณ ตอนนี้
แล้วก็เลยรวมตัวกันนะครับไปพบผมที่สำนักงานกฎหมายนะครับ
ค่ะ
ที่ที่สำนักงานของผมนะครับแล้วก็ปรากฏว่า ก็ไปนำข้อมูลอะไรต่างๆมานะครับผมก็ได้ลงพื้นที่พื้นที่แรกที่ผมลงนี่ก็คือบริเวณปั๊มปตท.ควนหิน ซึ่งเกิดเหตุในคืนช่วงคืนของคืนวันที่สองและสามอันนี้เราได้รับเรื่องตรงนี้ก่อนเราก็เลยไปเจาะตรงตรงส่วนของตรงนี้ในคืนวันที่สองที่สามซึ่ง มูลเหตุก็คือวันที่สองเนี่ยคือมีเด็ก อายุประมาณสิบหกปีนะครับถูกฟันที่บริเวณสงขลานะครับตรงเขาเรียกว่าจุดเช็คชื่อ
ค่ะ ค่ะ
บริเวณสวนสาธารณะสงขลาเนี่ยที่เปิดใหม่นะครับหนึ่งราย พอในช่วงประมาณสักห้าทุ่มกว่าๆของวันที่สอง เกี่ยวเนื่องมาจนถึงวันวันนั้นเหมือนกัน ถึงวันที่สามก็มาที่ปตท.ก็คืนนั้นน่ะประมาณเที่ยงคืนกับแปดนาที
ค่ะ
ก็กลุ่มคนกลุ่มนี้นะครับวัยรุ่นกลุ่มนี้ก็ไปก่อเหตุฟันน้องอีกสามคน
อืม
ที่ในปั๊มปตท.ควนหินซึ่งบริเวณตรงนี้เราก็เลยคิดว่าตรงนี้เป็นจุดที่มันมีกล้องวงจรปิดอะไรเยอะแยะทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
ก็เลยไปขอความอนุเคราะห์จากเจ้าของปั๊มปตท.ควนหินนะครับก็เลยได้ภาพมาทั้งหมดได้ผู้ก่อเหตุได้ทะเบียนมอเตอร์ไซค์นะครับได้เห็นพฤติกรรมว่ามีการนำพวกเนี่ยเข้ามาเนี่ยที่บริเวณปั๊มเนี่ยถึง สามถึงสี่สิบ
ค่ะ
คัน
อืม
แล้วก็เห็นภาพเห็นหน้าตาชัดเจน แล้วก็ มีผู้ก่อการก่อคดีเนี้ย เราก็ สืบไปสืบไปจนได้ชื่อชื่อเล่นและชื่อกลุ่มแก๊งจนสามารถทราบแล้วก็ ทำเบาะแส
ค่ะ
นะครับแล้วก็ส่งให้กับพนักงานสอบสวนไปนะครับจนจนนำไปสู่กระบวนการจับกลุ่มกลุ่มคนเหล่านี้ก่อน
ตอนนี้ ค่ะ
แล้วก็ขยายผล
อืม
จนต้องต้องขอบคุณทีมสอบสวนของทีมสืบสวนของสงขลานะครับว่าหลังจากที่มีข้อมูลอะไรเหล่านี้แหละที่ที่ไม่ว่าทางตำรวจหาเองหรือเราส่งไปให้เองเนี่ย
ค่ะ
ทำให้จับคนร้ายได้เลย
อืม
แล้วก็กดดันนะครับมีการมอบตัวหนึ่งราย
หนึ่งรายณตอนนี้
อ่ามีการมอบตัวเองหนึ่งรายที่เหลืออีกสามรายเนี่ยถูกจับนะถูกจับอ่าถูกจับ
จับ จำนวนทั้งสิ้นทั้งหมดเนี่ยค่ะผู้ก่อเหตุมีจำนวนเท่าไหร่คะ
ก็ถ้าที่เรานับตามกล้องวงจรปิดนะครับรวมทั้งทราบชื่อแล้วเนี่ย
อืม
นะครับก็ประมาณเกือบ สามสิบถึงสี่สิบราย ก็คือพูดง่ายเป็นแก๊งอะครับเป็นแก๊งแต่ผู้ที่ลงมือจริงๆอ่ะน่าจะมามีหัวโจกน่าประมาณสัก
ค่ะเป็นแก๊ง
สี่ห้ารายที่ลงมือที่เหลือก็ตามคุมกันบ้างเป็นลักษณะของการสนับสนุนการห้อมล้อมนะฮะประมาณนี้
อืม แรงจูงใจพอจะทราบไหมคะว่าแรงจูงใจของผู้ก่อเหตุเนี่ยมันเกิดจากอะไรทั้งๆที่เขาก็ไม่ได้รู้จักกันกับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยค่ะ
ใช่ครับก็คือหลังจากที่ผมเนี่ยผู้ปกครองพาเด็กๆมาหาผมที่สำนักงานเราก็มีการสอบข้อเท็จจริงทั้งหมดเลยปรากฏว่าเหมือนกันหมดเลยครับไม่เคยรู้จักผู้ก่อเหตุเลยและก็ไม่เคยมีสาเหตุโกรธเคืองกันมาก่อนเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น ตามประสบการณ์ของกลุ่มเราเราจึงเชื่อว่ากลุ่มของเด็กเยาวชนเหล่านี้นะครับซึ่งเรามาทราบภายหลังว่าอายุแค่ สิบหก สิบเจ็ด เองที่ก่อเหตุนะและก็น้องที่เขาถูกถูกทำร้ายก็เยาวชนเหมือนกันอายุไม่เกินสิบแปดปีเหมือนกันนะครับมีอยู่รายหนึ่งที่ปตท.ควนหินอายุยี่สิบปี
อืม ค่ะ
อันนั้นคือหมายถึงว่าผู้ที่เสียหายนะก็คือขับมอเตอร์ไซค์มาด้วยกันแล้วก็โดนทำร้าย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้สาเหตุหลักก็คือไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลย ดังนั้นจึงไม่มีสาเหตุโกรธเคืองกันก่อน
ค่ะ
จึงเชื่อได้ว่าลักษณะของกลุ่ม แก๊งมอเตอร์ไซค์เหล่านี้นะครับ มีความเชื่อหรืออาจจะเป็นต้องการแสดงพลังหรือ power ของตัวเอง
อืม
นะ
อยาก
มากกว่าครับ
อยากขนานนามให้คนรู้จักว่ามีแก๊งนี้อยู่
ใช่ครับ ใช่หรืออาจจะต้องการแสดง อำนาจหรือต้องการ power ในในกลุ่มของตัวเอง
ค่ะ
หรืออาจจะเป็น แสดงให้กลุ่มอื่นๆทราบเห็นว่าเนี่ยกลุ่มของเขาเนี่ย สามารถทำได้นะสามารถเก็บแต้มได้อะไรเงี้ยนะครับประมาณนี้
อย่างที่ทนายชัดบอกมาเมื่อกี้ก็คือมีผู้เสียหายเนี่ยประมาณสิบรายณตอนนี้
ครับครับครับ
มันมีกลุ่มที่ไม่ได้ออกมาแจ้งความอันนี้คาดว่ามีไหมคะ
เท่าที่เราทราบก็คือจะมีกลุ่มที่เขาเสียหายเล็กน้อยอย่างเช่นการถูกข่มขู่ถูกด่าถูกว่ากล่าวถูกทุบรถอย่างเงี้ยมีแต่เขาไม่ไม่ประสงค์ที่จะแจ้งความเพราะเป็นเรื่องเล็กน้อยอย่างเช่น
ค่ะ อืม ค่ะ
ลักษณะของพวกนี้เวลาขับรถไปขับรถย้อนสอนบ้างนะครับขับรถกีดขวางทางจราจรบ้างนะครับแล้วเผอิญไปเจอคนคนที่เขาขับรถปกติอ่ะ
ค่ะ
ก็ โมโหอะไรเงี้ยยังมีอยู่น้องอยู่รายนึงอย่างเช่นกรณีที่บริเวณหน้าวัดท่าท้อนนะครับก็กลุ่มคนเหล่านี้ขับขับมอเตอร์ไซค์ย้อนสอนมา แต่กับน้องที่ถูกที่ถูกฟันบาดเจ็บนะเขาก็ขับมาทางตรงของเขาแล้ว
ค่ะ อืม
แต่กลับถูกบอกว่าเฮ้ย คุณน่ะขับรถให้มันดีๆหน่อยไม่รู้ว่าพวกผมขับมาอะไรเงี้ยทั้งๆที่ตัวเองผิดนะฮะ
ค่ะ
ก็นั่นแหละเป็นสาเหตุแค่นั้นแหละครับว่าทางนี้ไม่หลบไม่ยอมหลบให้กลุ่มเขา
อืม อืม
ทั้งๆที่เขาขับรถย้อนสอนมาก็เลยลงไปฟันน้องเขาเลยตามคลิปที่ที่เกิดขึ้น
แสดงว่าเรื่องราวนี้ต้องบอกว่าเป็นภัยสังคมจริงๆนะคะเพราะว่าไม่ใช่แค่กลุ่มวัยรุ่นน่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นใครก็สามารถที่จะเกิดเรื่องนี้ได้ตลอดเวลาเลย
ใช่ครับใช่
อันนี้ก็ต้องเป็นคำถามเหมือนกันนะคะว่าเรื่องนี้เราจะจัดการปัญหานี้อย่างไรท
ครับ ครับ
ีนี้ขออนุญาตไปในส่วนของผู้ต้องหาผู้ก่อเหตุละกันนะคะ
ครับครับ
ณตอนนี้เนี่ยก็คือทั้งจับทั้งมอบเนี่ยรวมแล้วสี่ สี่
สี่รายมีอยู่สี่รายครับผม
สี่ราย ยังเหลืออีกเป็นยี่สิบเลยยี่สิบสามสิบเลย
ก็ก็เราเชื่อว่ามันยังไม่หมดครับยังไม่หมดแล้วมีผู้ร่วม
อืม
เอาเฉพาะถ้าตาม คลิปในกล้องวงจรปิดใหญ่น้อยเนี่ยนะครับต้องมีประมาณสิบคน
ค่ะ ค่ะ
ประมาณสิบคนที่ที่ที่ก่อเหตุเพราะนั้น
อืม
โอเคไอ้คนอื่นอาจจะเป็นกองเชียร์อะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าเราเห็นแล้วแก๊งเนี้ยจะต้องมีประมาณมากกว่ายี่สิบคนถึงสามสิบคน
ค่ะ
พอนับจากจำนวนปริมาณจักรยานยนต์ที่เข้ามาแล้วก็คนที่ใส่ พกพาอาวุธ
ค่ะ
ลักษณะของพวกนี้ผมให้ข้อสังเกตนิดนึงนะฮะพวกนี้จะใส่ฮู้ด
อืม
เสื้อฮู้ดที่มันมีมันมีที่คลุมหัว
ค่ะ
แล้วก็จะพกมีดดาบใส่ข้างหลังหรือใส่เข้าไปในเสื้อที่ตัวใหญ่ๆถ้าเป็นคนปกติทั่วไปก็แต่งตัวธรรมดาใช่ไหมเสื้อยืดกางเกงยีนธรรมดาอันนี้จะใส่แบบเสื้อฮู้ดแล้วก็พกพาอาวุธเข้าไปถึงถึงพกมีดยาวๆประมาณฟุตมากกว่าฟุตสองฟุตได้ครับ
อืม ค่ะ อันตรายมากนะคะ ถือว่าเป็นแก๊งเลยมีการแต่งตัวแบบ
ใช่
เป็นทีมเลย
เจตนาที่จะไปก่อเหตุอยู่แล้วครับ
อืม ทีนี้ในส่วนของผู้ก่อเหตุในเรื่องของข้อหาค่ะ ถ้าเกิดว่าเราจับกุมได้แล้ว อันนี้เขาจะได้รับข้อหาอะไรบ้างคะ
ก็เราพิจารณาจากบาดแผลก่อนนะครับถ้าหากบาดแผลบางรายบาดแผลแค่แขนขาอะไรพวกนี้ก็จะเป็นลักษณะของการทำร้ายร่างกายผู้อื่นบาดเจ็บสาหัส
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ ส่วนใหญ่นะครับคือฟันหัวเลย
อืม
มีบาดแผลที่ตั้งแต่หัว คอหน้าไหล่ลงมาเนี่ย
ค่ะ
เมื่อดูพิจารณาแล้วนั่นคือเข้าเข้าข่ายข้อหาพยายามฆ่า นะครับนะครับมีที่วันนี้ที่เรา ตั้งข้อหาไว้นะครับก็คือหนึ่งพยายามฆ่า
ค่ะ
พยายามทำร้ายร่างกายบาดเจ็บสาหัสนะครับก็คือไม่สามารถ
อืม
ทำงานได้เกินยี่สิบวันนะก็สาหัสแล้วก็ อ้างยี่ซ่องโจร พกพาอาวุธใน ในเมืองและที่สาธารณะและที่หนักกว่านั้นนะครับอย่างของที่ปตทเนี่ยมีการ เอาทรัพย์สินไปด้วยซึ่งมันมีการก่อเหตุเกินสามคนจึงเข้าข่ายการปล้นทรัพย์
ค่ะ อืม
ครับ
คดีก็หนักอยู่นะคะ
หนักครับหนักหนักหนักครับ
หนักถ้าเกิดว่าจะอย่างที่บอกก็คือผู้ก่อเหตุเนี่ยเยาวชนทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ
พอจับมาดำเนินคดีอันนี้เราสามารถดำเนินคดีเขาได้จริงๆหรือว่าเป็นลงที่ผู้ปกครองคะ
นี่แหละครับนี่แหละครับก็คือปัญหาเหมือนกันปัญหาของ ของกระบวนการยุติธรรมนะครับบ้านเราเพราะ
ค่ะ
สิทธิของเยาวชนที่จะถูกดำเนินคดีอาญาเนี่ยมันจะต้องมีสหวิชาชีพจะต้องมีอัยการจะต้องมีผู้ปกครองเข้าร่วมในการสอบสวนอะไรต่างๆแม้กระทั่งการจับกุมเนี่ยยังอาจจะใส่เครื่องพันธนาการไม่ได้เลยก็มี
อืม
นะครับเพราะถ้ากรณีที่เกิดว่ายังไม่ได้ก่อเหตุร้ายแรงหรือว่ากำลังจะแทงคนอื่นอะไรก็จะใส่เครื่องพันธนาการอะไรก็ก็ยังไม่ได้เช่นกันแต่ก็ต้องจับธรรมดานี่คือปัญหาของของเจ้าหน้าที่ตำรวจเหมือนกันในการดำเนินการ นะครับอันนี้คือหลักๆแต่ว่าดำเนินการได้สามารถทำได้แต่ต้องทำด้วยความรอบคอบ
ดำเนินการได้ ค่ะ
เพราะนั้นพนักงานสอบสวนจะทำแบบ ผู้ใหญ่ไม่ได้
อืม
ต้องทำด้วยความรอบคอบและต้องประสานแล้วเผอิญบุคลากรที่จะต้องมาครบกันเนี่ยมันมันมันยากมันยากอยู่อย่างเช่นสหวิชาชีพหรือ ผู้ปกครองหรืออะไรจะต้องมาพร้อมกันและถึงจะทำการสอบสวนสอบสวนเด็กได้ครับ
ค่ะ นี่ก็ถือว่ายังเป็นปัญหาอีกหนึ่งปัญหาแล้วกันนะคะเพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นเยาวชนนะคะ
ใช่ครับ ครับ
ในการที่จะดำเนินคดีอย่างเงี้ยคุณผู้ชมอย่างที่ทราบกันกฎหมายไทยนะคะ
ครับ
ก็จะอารุ่มอร่วยนะคะทีนี้ขออนุญาตไปในส่วนของผู้ปกครองเยาวชนผู้ก่อเหตุกลุ่มนี้ค่ะเขาควรที่จะมีความรับผิดชอบในคดีนี้อย่างไรบ้างคะ
ใช่ใช่ ครับ ครับ อ๋อคือในส่วนของทางอาญาเนี่ยเป็นความผิดเฉพาะตัวนะครับความผิดอาญาเนี่ยผู้ใดกระทำความผิดผู้นั้นต้องรับผิดชอบอย่างน้องๆพวกนี้นะครับถ้าเขาทำไปเขาก็ต้องอย่างน้อยโอเคอย่างมีบางรายเนี่ยอย่างที่ที่ตัวตำรวจได้จับกุมไปนะครับแล้วก็ส่งมาสถานพินิจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เผอิญไปพบอะไรรู้ไหมครับ เคยก่อเหตุคดีลักษณะแบบนี้มาก่อน
อืม
ศาลเลยไม่ให้ประกันตัวตอนนี้ก็อยู่ในในสถานพินิจไปแล้วหนึ่งน่าทราบว่าจะเป็นหนึ่งถึงสองรายนะครับศาลก็ไม่ให้ประกันตัวเพราะทำก่อเหตุซ้ำ
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นครับ
ณปัจจุบันนี้กฎหมายไทยได้มีการเปิดช่องให้ ดำเนินคดีหรือว่า กับผู้ปกครองอย่างไรไหมคะหรือว่าอาจจะต้องพิสูจน์เรื่องราวต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ก็มีครับว่ามันมีจริงๆกฎหมายมันมีมานานแล้วก็คือพรบคุ้มครองเด็กนะครับผู้ปกครองนะครับพ่อแม่ผู้ปกครองนะรวมถึงผู้ปกครองด้วยนะครับ
ค่ะ อืม
มีความผิดถ้าหากปล่อยปละละเลยเด็กนะครับให้ไปมีพฤติกรรมไปก่อการกระทำความผิดหรือเสี่ยงแค่เสี่ยงนะเสี่ยงที่จะก่อให้เกิดการกระทำความผิดนอกบ้านอะไรเงี้ยก็จะมีความผิดเหมือนกันนะครับก็มีโทษจำคุก
ค่ะ
สามเดือนปรับไม่เกิน
อืม
สามหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเช่นกันครับอันนี้ ในกรณีอย่างนี้นะในความเห็นผมนะครับผมบอกแล้วว่ายังไง ต้องดำเนินคดีกับ พ่อแม่ผู้ปกครองด้วยนะถ้าหากพิสูจน์ได้ว่า
อืม
ปล่อยปละละเลยจริงๆนะครับ
ในกรณีของหลักฐานณตอนนี้เพียงพอไหมคะต่อการที่จะ
ครับ โอ้
ดำเนินคดี
เพียงพอครับแล้วก็มีการซัดทอดนะครับมีการซัดทอดแล้วก็มีการโยงไปถึงแก๊งต่างๆชื่อรายชื่อแก๊งอ่ะนะครับพูดง่ายๆก็อย่างคนที่มามอบตัวเนี่ยเขาก็บอกแล้วว่าว่ามีใครบ้างที่ในร่วมกระทำการเหตุนั้นก็ต้องติดตามจับกุมกันต่อไป
ค่ะ
ส่วนที่ผู้เสียหายเขาเขาห่วงนะครับพอเราทราบว่า มีบางรายนะครับอาจจะเป็นลูกหลานของคนมีสีบ้างนะครับเป็นลูกหลานของนักการเมืองบ้างนะครับก็เลยอาจจะทำให้ตัวพนักงานสอบสวนเองหรือตำรวจเองเนี่ยไม่กล้าไปจับกุมหรือเปล่านะครับอันนี้เขาก็ฝากมาวันนั้นก็ผมก็ได้ไปพบกับทางท่านผู้การจังหวัดสงขลานะครับแล้วก็ก็ท่านก็ให้ตัวแทนท่านรองผู้การมาแล้วก็ท่านก็ย้ำแล้วว่า
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
คดีนี้ต้องต้องทำให้ให้เป็นเยี่ยงอย่างแล้วก็ต้อง จัดการให้เด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นลูกใครหลานใครก็ต้องดำเนินคดีเมื่อกระทำความผิดครับ
ค่ะ อย่างที่ทนายชัดบอกมาเขามีชื่อแก๊งด้วย
ครับ
แก๊งนี้เขาชื่อแก๊งว่าอะไรคะ
เอ่อผมผมผมคร่าวๆคล้ายๆข่าวว่าแก๊ง ไม่อยากเอ่ยเนี่ย
ไม่อยากเอ่ย
ขอขอขออุบไว้ดีก่อนขออุบไว้ดีก่อนขออุบไว้ดีก่อนเราทราบชื่อแก๊งแล้วเราทราบชื่อแก๊งมีรูปภาพตอนนี้พนักงานให้เป็นหน้าที่ของตำรวจดีกว่า
ได้ อ๋อได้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 ค่ะ อืม ค่ะ
เราเราส่งข้อมูลไปให้ทางทางตำรวจแล้วว่ามันมีอยู่สองแก๊งใหญ่ๆนะมีอยู่สองแก๊งใหญ่ๆที่ที่อยู่ในสงขลานะครับ
อื ม ก็ยังคงเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงอย่างโดยเฉพาะพี่น้องเยาวชนทุกคนและกันที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดสงขลาเรื่องนี้น่าเป็นห่วงแต่แต่ช่วงนี้ก็อาจจะเงียบไปพักหนึ่ง
ก็ถามว่าเงียบไหมเมื่อวันที่สิบหกเนี่ยเมื่อวันที่สิบหก
ค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีคนส่งส่งภาพคลิปมาให้ผมอยู่ว่า
อืม
มีการลักษณะแบบนี้เลยถือมีดยาวออกมายังมีการมาป่วนอยู่
อ๋อยังป่วนอยู
นะฮะยังมีป่วนอยู่ยังมีส่งคลิปเข้ามาให้ผมอยู่
่ อัน
น่าจะเป็นแก๊งเดียวกันลักษณะพฤติกรรมเดียวกันเลย
อันนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยจะเกรงกลัวกฎหมายสักเท่าไหร่นะคะในเรื่องนี้
ใช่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 
คดีนี้ค่ะมันสะท้อนถึงปัญหาอะไรในสังคมบ้างคะณปัจจุบันนี้
ก็แน่นอนเลยครับก็สถาบันครอบครัวเลย
อืม
นะครับมันก็ต้องเริ่มจากสถาบันครอบครัวเริ่มจากแต่ต้นเหตุก่อนว่า
ค่ะ
เด็กเหล่านี้เนี่ยซึ่งอายุ สิบหก สิบเจ็ด เอง ออกจากบ้านมาได้ยังไง
อืม
หนึ่งออกจากบ้านมาได้ยังไงไม่พอ มีรถจักรยานยนต์ใช้ได้อย่างไร
ค่ะ
เพราะรถจักรยานยนต์มันก็มีราคา
อืม
สามารถใช้สอยได้อย่างสบายใจ หนึ่งแน่นอนไม่มีใบขับขี่ และเด็กทำไมถึงใช้ได้เราเริ่มจากครอบครัวออกจากบ้านมาได้ยังไงก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะครับและหลังจากนั้นนี่ ก็ เด็กเอาตังค์ที่ไหนเติมน้ำมันนะเด็กเอาเอาเอาอาวุธที่ไหนมานะครับซึ่งผมดูลักษณะของอาวุธแล้วนะครับแล้วเราไปดูในอินเทอร์เน็ตนะ
อืม
อาวุธพวกนี้เนี่ย มันไม่ใช่อาวุธที่แบบซื้อกันตามร้านธรรมดาผมผมเข้าใจว่าอาวุธพวกนี้เหมือนกับซื้อทางช่องทางออนไลน์ด้วยซ้ำไป
อืม
พวกมีดซามูไร
ค่ะ
ใช่ไหมขายตาม TikTok ขายทำ Shopee Lazada อะไรพวกนี้พวกนี้จะเป็นลักษณะของมีดที่ที่มีขายใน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 โลกออนไลน์
อืม
ไม่ใช่มีดที่ขายตามตลาดหรือพลาอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แต่เป็นมีดที่ ที่มีคลาสพอสมควร
อืม
นะครับอันนี้ต้องต้องดูด้วยนะครับว่าอาวุธเขาเอามายังไง นะครับและแรงจูงใจที่ที่ผมเชื่อว่าที่เป็นเหตุจริงๆก็เรื่องของการ สร้างตัวตนของตัวเอง ในทางที่ผิด
อืม
สร้างตัวตนเพื่อให้กลุ่มของตัวเองยอมรับแต่ยอมรับในส่วนของการก่ออาชญากรรม
ค่ะ อืม
ครับ
นะคะอย่างที่ทนายชัดบอกเมื่อกี้ก็คือในเรื่องของอาวุธในการซื้อขายอย่างเงี้ย
ครับ
ในปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าณตอนนี้ในตลาดทั่วไปอ่ะเขาไม่มีการวางขายอยู่แล้ว
ครับ
กับมีดพวกนี้อันนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งคำถามที่สังคมเขายังคงตั้งอยู่ว่า
ครับ
โลกณปัจจุบันนี้
ครับ
เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะคะคุณผู้ชมอาจจะมีการอันนี้เนี่ยตำรวจอาจจะมีการดำเนินคดีสาวไปถึงช่องทางการซื้อได้ไหมคะเนี่ย
ใช่ ก็คือมันมันเป็นอาวุธที่มันไม่ได้ใช้ในการประกอบการพาณิชย์หรือกิจกรรมทางการเกษตรอะไรต่างๆเนี่ยผมถือว่าจะเป็นเข้าข่ายในการขายอาวุธอยู่นะ
ค่ะ อืม อืม
นะอย่างเช่นดาบซามูไรอย่างเงี้ยเอามาเพื่ออะไรครับ
ค่ะ
เพื่อประดับเหรอผมไม่ใช่อะนะดาบที่สปาร์ตาอย่างเงี้ยนะครับและขายทางออนไลน์อย่างเงี้ยเพราะ
อืม
ผมเลยฝากไปยังผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ ให้ควรให้ให้จำกัดการขายอาวุธพวกนี้การขายอาวุธออนไลน์แม้กระทั่งอาจจะลามไปถึงอาวุธปืนซึ่งเราก็เห็นด้วยซ้ำไปซื้อขายออนไลน์ง่ายเหลือเกิน
อืม ง่ายซะเหลือเกิน
ครับ นะครับแต่โอเคถ้ามีดพร้ามีดที่เราไปฟันหญ้าดาหญ้าอะไรเงี้ยอันนี้โอเคขายเดินไปตลาดเราก็หาซื้อได้แต่พวกนี้มันไม่ได้ใช้ในการประกอบการพาณิชย์หรือการเกษตรกรรมเลยแต่ว่ามันมีการซื้อขายกันอย่างโจ่งครึ่ม
ค่ะ อืม
นะฮะ
อาการผู้บาดเจ็บณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะอย่างที่ทนายชัดบอกเมื่อกี้มีการฟันไปที่หัวเลยเจาะจงเลย
ใช่ครับ ครับก็มีอยู่สองรายที่อาการหนักอย่างเช่นที่น้องอ่าน้องที่สงขลานะครับที่น้องที่สงขลานี่ลักษณะของเอ็นขาดไปสามเส้นนะครับแล้วหมอบอกว่ายังไม่สามารถใช้มือได้
อาการเป็นยังไงบ้างคะ ค่ะ
เป็นอย่างเป็นปกติแล้วคาดว่าอาจจะใช้มือน่าจะเป็นข้างซ้ายมั้งนะครับอาอาจจะไม่สามารถกลับมาใช้งานได้ปกติ ก็คือตลอดชีวิตอะครับอาจจะ
อืม
ทุพพลภาพหรืออาจจะยกของได้ไม่หนักเพราะว่าเส้นเอ็นขาดเลย ไปสามเส้นแต่
ค่ะ
ก็ลองลุ้นว่าน้องเขาอายุแค่สิบห้า สิบหกเนี่ยโอกาสที่เขาจะฟื้นตัวเลยน่าจะน่าอาจจะมีความหวังอยู่
อืม
นะครับส่วนที่หัวเนี่ย ก็มีอยู่รายหนึ่งก็โดนตีโดนตีแล้วก็โดนฟันตรงบริเวณหัวเนี่ยก็ยังมีอาการปวด อยู่ตลอดครับ
เนี่ยนะคุณผู้ชม
ครับ
มันมันมันภัยสังคมแล้วผู้ที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอ่ะมารับกับเรื่องนี้อ่ะ
ครับ
แล้วมันเป็นผลกับชีวิตเขาจริงๆนะคะคุณผู้ชม
ครับ
แล้วเขาจะดำเนินชีวิตของเขาอย่างไร นี่ก็เป็นคำถามของสังคมเช่นเดียวกันอีกหนึ่งอีกหนึ่งคำถามที่ที่อยากจะถามกับทนายชัดนะคะเนี่ย
ครับ
คิดว่าควรที่จะมีมาตรการป้องกันเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรบ้างคะ
ก็เบื้องต้นนะครับหลังภายหลังจากที่ผมได้พบกับทางคณะ ของท่านผู้การจังหวัดสงขลานะครับท่านก็บอกไว้แล้วว่าจะมี แน่นอนแม้จะเป็นการแก้ไขปัญหาปลายเหตุนะครับปัญหาต้นเหตุแน่นอนก็ต้องต้องต้องอาศัยทุกคนนะครับทั้งทั้งผู้ผู้ชมผู้ฟังด้วยเรื่องของสถาบันครอบครัวการปล่อยปละละเลยลูกหลานเนี่ยให้ออกนอกบ้านนะครับโดยมีพฤติกรรมแบบนี้ค่ำคืนดึกดื่นเงี้ยหลังเที่ยงคืนตีหนึ่งเงี้ยอันนี้ไม่ควรอย่างยิ่งต้องดูแลนะครับส่วนปลายเหตุที่ทางทางทางท่านผู้การหรือก็สถานีตำรวจทั่วประเทศนะครับก็คือเรื่องของการ
ค่ะ อืม
กวดขัน ในช่วงยามวิกาลการตั้งด่านให้มากขึ้นนะครับหรือการตั้งสายตรวจนะครับในจุดที่มันมัน อะไรอะเสี่ยงต่อการที่จะเกิดเหตุในที่มุมมืดอะไรต่างๆคงต้องเพิ่มปฏิบัติการโดยเฉพาะพื้นที่สงขลา
อืม
นะครับซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยวด้วยนะครับซึ่ง
ค่ะ
มันก็ทำให้ นักท่องเที่ยวเขาหวาดกลัวด้วยว่าเขาจะโดนไหมเขาจะมีภัยอย่างนี้เกิดขึ้นหรือไม่ก็คงต้องตั้งด่านให้มากขึ้นครับ
สุดท้ายนี้อยากฝากอะไรถึงสังคมรวมถึงหน่วยงาน ในการร่วมมือการป้องกันเรื่องนี้บ้างไหมคะ
ครับ
เชิญเลยค่ะ
ก็อันดับแรกนะครับผมก็ อยากจะฝากบอกถึง ผู้ปกครองนะครับเด็กๆเลย สถาบันครอบครัวนะครับเป็นสถาบันหลักเลยที่จะทำให้สังคมนี้ อยู่ได้อย่างร่มเย็นและปลอดภัยนะครับเพราะนั้นการปล่อยบุตรหลานนะครับออกนอกบ้านในยามวิกาลนะครับควรจะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับหรือมีผู้ปกครองที่จะ ไปด้วยนะครับอันนี้ดีที่สุดนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องสอดส่องดูแลว่าเขาเนี่ยได้มีการเสพโลกของออนไลน์เนี่ยนะครับไปมากน้อยเพียงใดแล้วเขาดูซิว่าเขาเขาเข้าไปถึงแหล่งที่การจะใช้อาวุธอาวุธปืนอาวุธมีดอะไรต่างๆเนี่ยได้เข้าง่ายหรือเปล่า
ค่ะ อืม
แล้วเรื่องของการคบค้าสมาคมกับเพื่อนนะครับจริงๆผู้ปกครองเนี่ยรู้อยู่แล้วแหละครับผมเชื่อว่ารู้ว่า
อืม
ว่าลูกตัวเองมีพฤติกรรมยังไงนะครับแล้วสามารถป้องกันได้ตั้งแต่ที่บ้านเลยไม่จำเป็นต้องไปป้องกันหลังที่ที่เกิดเหตุแล้วไม่ไม่ใช่รวมเฉพาะเด็กที่ก่อเหตุนะครับผมหมายรวมถึงเด็กที่ถูก
ค่ะ ค่ะ
เป็นเหยื่อด้วย เพราะฉะนั้นคุณก็ไม่ควรที่จะปล่อย ให้กับเด็กคนนี้เฮ้ยไปเที่ยวตามลำพังกับเด็กกลุ่มเด็กด้วยกันอันนี้ไม่สมควรเพราะฉะนั้นต้องฝากทั้งสองฝ่ายทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายที่เป็นผู้กระทำและผู้ถูกกระทำครับอันนี้ฝากดีที่สุดครับ
ค่ะ นะคะ จุดเริ่มต้นมันก็มาจากคนในบ้านนั่นแหละเนาะ
ครับ
ว่าว่าว่าจะดำเนินการเรื่องนี้อย่างไรเพราะฉะนั้นกันไว้ดีกว่าแก้นะคะคุณผู้ชมสุดท้ายก่อนที่จะลารายการอยากถามทนายชัดอีกหนึ่งคำถามตอนนี้ทราบชื่อและผู้ก่อเหตุเป็นใครบ้างคาดว่าจะจับหมดได้ทุกคนไหมคะ
ครับ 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 ก็ก็เท่าที่ประสานกับทางตำรวจนะครับก็ มีมีความพยายามที่จะเข้ามามอบตัวเพิ่มขึ้นแล้วก็ มีการดำเนินการที่จะออกหมายจับ
ค่ะ
แล้วนะครับแต่ว่าขั้นตอนของการออกหมายจับเยาวชนนะก็มีขั้นตอนที่พิเศษกว่าพิเศษกว่าบุคคลธรรมดาอันนี้
อืม
เชื่อว่าผมเชื่อว่านะครับว่าภายใน ภายในอาทิตย์นี้น่าจะมีการ ติดตามจับกุมหรือออกหมายจับ
อืม
ได้ได้ได้จะครบทุกคนนะครับ
แต่หมายจับเริ่มออกมาแล้วใช่ไหมคะณตอนนี้
ก็ก็เท่าที่เท่าที่ทราบจากพนักงานสอบสวนหรือทางชุดสืบนะครับก็ทราบตัวหมดแล้วแล้วก็นำเสนอผู้บังคับบัญชาแล้วก็ทางทางจังหวัดสงขลาเนี่ยก็มีการตั้งคณะทำงานเกี่ยวกับคดีนี้โดยเฉพาะอยู่แล้วครับ
นี่นะคะก็เป็นคำตอบให้กับผู้ที่ครอบครัวผู้ที่ได้รับความเสียหายนะคะในเรื่องนี้ก็ไม่ต้องกังวลและ
ครับ
ตำรวจเขามีรายชื่อติ๊กและใครกี่คน
ครับครับ
นะคะก็ดำเนินคดีตามกฎหมายตามกระบวนการของเอ่อตำรวจละกันนะคะว่าดำเนินการแต่ก็อยากให้เชื่อมั่นในตำรวจเหมือนกัน
ครับ
ว่าเขาก็เต็มที่
ครับ
อันนี้มั่นใจในตำรวจนะคะว่าจะไม่รับ ไม่มีแน่นอน
ก็ก็ก็มีความกังวลจากผู้ปกครองเด็กที่ที่เสียหายนะครับว่า
ค่ะ
เขาเนี่ยเขาก็เกรงผู้มีอิทธิพลนะครับลูกผู้มีอิทธิพลลูกคนมีสีต่างๆซึ่งอย่างเช่นถูกจับไปแล้วถูกประกันตัวออกมาแล้วก็ยังมีพฤติกรรมเข้ามาข่มขู่คุกคามพยานอย่างนี้ต่อต่อไปวันนั้นผมก็โทรไปบอกเขาผู้ปกครองแล้วบอกว่าถ้าหากมีพฤติกรรมอย่างนี้ก็ให้ถ่ายรูปถ่ายคลิปไว้แล้วก็เดี๋ยวไปแจ้งผมจะพาไปแจ้งพนักงานสอบสวนว่ามีพฤติกรรมในการข่มขู่คุกคามเราก็ขอถอนการประกันตัวได้ครับ
ค่ะ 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 นี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของวันนี้นะคะ เกี่ยวกับคดีที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสงขลา ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะ จะสามารถดำเนินคดีจับกลุ่มทั้งหมดได้หรือไม่ ใช้ระยะเวลาแค่ไหนก็อยากให้ติดตามกัน และก็ต้องบอกว่า NBT เนี่ยก็จะเป็นอีกก็ยังคงติดตามเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะคะ ก็รอติดตามข่าวสาร วันนี้ต้องขอบคุณทนายชัดมากๆเลยนะคะ
ครับครับสวัสดีครับยินดีครับ
วันนี้ต้องขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปพร้อมกับทนายทัศน์เลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ